วันนี้ผมนะครับมีรถขวัญใจวัยรุ่นมานำเสนอ 1 คันนะครับนั่นคือ Honda Jazz นะครับเป็นตัว GK นะครับ 1.5 ตัว V ปี 2020 นะครับสิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาชัดเจนผู้ชมครับด้านหน้าของเขานะครับเพราะว่าเรานะครับได้มีการอัปเกรดใส่ชุดแต่งให้รอบคันนะครับเป็นทรงมูเก้นนะฮะอัปเกรดเพิ่มเติมเพื่อรับกับชุดแต่งให้นะครับเป็นแม็กทรงเอ็นไก่นะครับขอบ 15 สีดำหล่อมากคุณผู้ชมครับยางแน่นอนเบิกให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ J Regent Home Car ครับวันนี้ผมนะครับมีรถขวัญใจวัยรุ่นมานำเสนอ 1 คันนะครับนั่นคือ Honda Jazz นะครับเป็นตัว GK นะครับ 1.5 ตัว V ปี 2020 นะครับก่อนดูคลิปเต็มคุณผู้ชมครับรบกวนนิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วย เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับเดี๋ยวเรามาชมนะฮะส่วนของหน้าของตัวรถกันนะครับนะตัวนี้มีสิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาชัดเจนคุณผู้ชมครับด้านหน้าของเขานะครับเพราะว่าเรานะครับได้มีการอัปเกรดใส่ชุดแต่งให้รอบคันนะครับเป็นทรงมูเก้นนะฮะบอกเลยว่าหล่อเลยคุณผู้ชมนะครับแต่บอดี้โครงสร้างต่างๆนะครับยังคงความเดิมไว้อยู่นะฮะสังเกตผู้ชมครับดีไซน์ GK นะครับ โดดเด่นมากเพราะว่าแจ๊สเนี่ยมันมีทั้งหมด3โฉมนะครับตั้งแต่โฉมแรกเป็นโฉมของตัว GD นะครับแล้วก็ minor มาเป็น GE แล้วเป็น GK โฉมนี้เนาะซึ่งผมมองว่าตัวเนี้ยลงตัวนะครับซึ่งตอนเปิดตัวณวันนั้นนะครับเขาได้รางวัลของรถที่แบบสวยงามประจำปีเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะชื่ออะไรผมไม่แน่ใจนะครับถ้าเกิดใครพอนึกออกคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอ่ะดูด้านหน้ากันครับโลโก้ H Mark สวยๆแบบนี้นะครับคิ้วโครเมียมหล่อๆเลยผู้ชมครับส่วนระบบไฟเนี่ยอันนี้เป็นตัว V นะครับยังได้ไฟเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับยังไม่เป็น LED นะครับเป็นฮาโลเจนส่วนไฟ daytime นะครับจะขึ้นทางด้านล่างตรงนี้ นะครับไฟ daytime อยู่ทางด้านล่างนะไฟหรี่ต่างๆอยู่โคมเดียวกันหมดเลยนะครับนะขยับมาทางด้านซ้ายมือผู้ชมครับคันนี้อัปเกรดเพิ่มเติมให้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเดิมๆล้อแม็กที่ได้มาจากโรงงานของเขานะครับจะเป็นขอบ 15 เหมือนกันก็จริงแต่จะเป็นสี silver ดูเฉมๆหน่อยนะครับอัปเกรดเพิ่มเติมเพื่อรับกับชุดแต่งให้นะครับเป็นแม็กทรงเอ็นไก่นะครับขอบ 15 สีดำหล่อมากคุณผู้ชมครับยางแน่นอนเบิกให้ใหม่เรียบร้อยนะครับแต่ช่วงล่างยังคงความเดิมไว้อยู่นะครับยังไม่ได้โหลดอะไรยังไม่ได้ใส่สตั๊ดหรือไม่ได้ตัดสปริงใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะไปต่อสี นะครับสีบางเดิมรอบคันคุณผู้ชมครับสวยงามนะฮะกระจกพับไฟฟ้านะครับแต่ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงแก้มนะครับไม่ได้อยู่ตรงมุมกระจกนะมือเปิดครับเป็นระบบ Smart Keyless นะครับมีปุ่ม Honda Access ให้เรียบร้อยนะครับสอดมือเข้าไปเพื่อปลดล็อกครับหรือจะกดปุ่มเพื่อทำการล็อกรถ ทำได้เช่นเดียวกันนะครับนะกันสาดตรงรุ่นยังไม่มี แจ้งไว้ก่อนอยากได้เพิ่มเติมบอกผมแต่ผมดูแลให้นะครับนะอ่ะดูโครงสร้างคุณผู้ชมครับโครงสร้างต่างๆนะฮะ ดึงมาครับโครงสร้างต่างๆนะครับยังคงความเดิมไว้ให้อยู่นะครับเม็ดอาร์คต่างเรียงตัวสวยชิดนะครับทุกซอกทุกมุมแบบนี้ นะฮะรวมไปถึงด้านล่างครับเพจนะครับหมุด ไม่เคยขยับนะครับ เลขเครื่องเลขตัวถังต่างๆอยู่ครบนะครับไม่เคยมีการเปื้อนสีเลยทั้งสิ้นถือว่าสวยงามมากนะฮะแล้วก็รถของเรานะครับมีบริการจะส่งรถได้ทั่วไทยนะครับเซ็นไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านถ้าเกิดคุณนะครับกำลังตามหารถเดิมๆสักคันหนึ่งผมฝากพิจารณาคันนี้ด้วย GK นะครับด้านล่างมี side skirt มาให้แบบนี้หล่อๆเลยผู้ชมครับนะเป็นชิ้นเดียวกันสีสวยๆแบบนี้นะครับนะอยากเห็นตัวจริงคันนี้ใช่ไหมมาหาเราได้ที่ Regent Home Car นะครับมาลองทดลองขับขี่ก่อนได้นะฮะอ่ะดูโครงสร้างกันต่อนะครับเบาะแถว2ฝั่งซ้ายมือ สวยๆผู้ชมครับนะฮะ mark ต่างๆอยู่ครบคันนะครับคันนี้ไม่เคยมีการโดดมาแน่นอนนะครับเราไม่ได้รับการเปล่านะผมมีใบ cer ให้ inspection ให้นะครับนะ อ่ะด้านล่างเพื่อดูแม็กครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใดๆทั้งสิ้นนะครับช่วงล่างต่างๆสวยๆเดิมๆนะฮะ สีบางเดิมรอบคันนะครับอ่ะดูด้านหลังคุณผู้ชม ด้านหลังนะฮะนะด้านหลังสวยๆผู้ชมครับไฟเบรกไม่มีรอยแตกรอยงาใดๆทั้งสิ้นนะครับด้านบนนะครับมีสปอยเลอร์ พร้อมกับไฟเบรกที่3ครับใช้งานได้จริงนะฮะเสาอากาศเป็นแบบสั้นนะครับด้านล่างไฮไลท์ผู้ชมครับนี่ชุดแต่งรอบคันนะครับจะเป็น diffuser ด้านล่างด้านหลังแบบนี้นะปลายท่อเนี่ยปลายท่อ4อันนะครับจะเป็นปลายท่อหล่อนะผมแจ้งไว้ก่อนนะครับไฟเบรกตรงด้านล่างมีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ park sensor มีมาให้เรียบร้อยครับคันนี้ยังไม่มีกล้องมาอยากได้กล้องบอกเดี๋ยวดูแลให้นะครับอ่ะเปิดฝาท้ายมาดูหน่อยผู้ชมครับโช้คซับแรงเบื้องต้น ใช้งานปกตินะครับไม่มีงอแงนะครับน้ำมันไม่มีไหล น็อตเดิมผู้ชมครับน็อตเดิมไม่มีการแกะถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับสวยงามมากอ่ะผมขออนุญาตดูนะนี่สีมีอะไรบ้างอุปกรณ์แม่แรงต่างๆอยู่ครบนะครับอ่ะดึงมา ยางอะไหล่มีให้นะครับหลุมอะไหล่เป็นสีออกไข่ไก่สีเดิมนะครับซีลต่างๆอยู่ครบค่ะ นะฮะ ขออภัยเรื่องเสียงโฟมด้วยนะครับ อ่ะ ส่วนต่อไปครับดูตรงด้านบนตรงนี้นะตรงซีลฝาท้ายนะครับจิกไป จะต้องมีรอยเล็บแบบนี้นะครับนะซีลอยู่ครบน็อตไม่เคยขยับถอดไขเปลี่ยน ใดทั้งสิ้นครับดูแล้วนะ body โครงสร้างต่างๆในเกรด A เลยคุณผู้ชมนะครับอ่ะขยับมาลองฝั่งขวากันคุณผู้ชมครับ ฝั่งขวาสวยๆนะครับ ล้อไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับผมสี บางเดิมรอบคันนะครับอ่ะดูโครงสร้างกันต่อคุณผู้ชมครับดึงมาปั๊บเขาให้คุณผู้ชม mark ต่างๆนะครับอยู่ครบทุกตัว นะฮะไม่มีการตัดแต่งตัวถังหรือมีการโดนชนหนักมากนะครับถามมีสะเก็ดหินไหมมีครับเก็บสีมีแน่นอนนะครับแต่ไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับ อ่ะดูบานหน้าต่อคุณผู้ชมครับดึงด้านบนมาดูนะครับปรับเข้าให้ mark ต่างๆนะครับเรียงตัวสวยชิดนะครับผมรวมไปถึงทางด้านข้างนะครับตะเข็บต่างๆอยู่ครบนะจ๊ะสติ๊กเกอร์ไม่มีสีเปื้อนสีกระเด็นไม่เคยผ่านการทำสีใดๆทั้งสิ้นครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ดูต่อคุณผู้ชมครับเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับว่าเป็นประมาณไหนนะครับห้องเครื่องของเราเนาะ เป็นเครื่อง L15 นะครับผมเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ VTEC เป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับความนิยมมากๆอยู่ในหลายแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าเป็นทางด้านของ Mobilio นะครับ BRV ต่างๆเนาะใช้เครื่องยนต์เดียวกันแต่มีการนะครับเปลี่ยนในอัตราทดต่างๆทำให้เหมาะกับการใช้งานนั้นๆนะครับ อ่ะดูห้องเครื่องกันซิเป็นยังไงนะครับ อันนี้เพิ่งดับเครื่องไปประมาณ5นาทีคุณผู้ชมครับ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มย้อยใดๆทั้งสิ้นนะครับนะดูโครงสร้างเริ่มที่ฝากระโปรงคุณผู้ชมครับ น็อต ไม่เคยแกะนะครับแก้มเดิมน็อตเดิม mark เดิม ไฟไม่มีการ แกะกิ๊บล็อกนะครับคานหน้าสวยๆคุณผู้ชมครับ คานหน้าสีผิวไข่ไก่แบบนี้นะครับเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบนะครับด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับผมนะ แก้มเดิมๆนะครับฝากระโปรงไม่เคยขยับนะรถ Honda ผู้ชมครับสังเกตนะตรงฝากระโปรงเขาจะมี QR code เป็นบาร์โค้ดเนาะเป็นรหัสของ body ของตัวรถนะครับซีลสวยนะครับ ซีลต่างๆสวยๆอยู่ครบๆนะแล้วก็นี่ ริ้วรอยแทบไม่มีเลยแทบไม่ค่อยเปิดเลยนะสีบางเดิมนะครับฝากระโปรงสวยผู้ชมครับรวมๆแล้วนี่ ห้องเครื่องนะประมาณ 90% เลยนะครับ อ่ะวนรอบคันประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันเดี๋ยวครับว่าเขาจะมีอะไรมาให้บ้างไปดูกันครับผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามานั่งเจ้าแจ๊ส GK กันแล้วเนาะลองสตาร์ทเครื่องยนต์ครับเหยียบเบรกนะครับกดปุ่ม push start นะครับปุ่มอยู่ทางด้านซ้าย ชึ่งเดียวติดนะครับ cold start นะฮะซึ่งส่วนตัวผู้ชมครับผมชอบนะรถที่ push start อยู่ทางด้านซ้ายนะครับเพราะเกิดอยู่ทางด้านขวาเนี่ยผู้ชมครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะฮะกรณีเราเปิดกระจกคุยคนแปลกหน้าครับเขาเอื้อมมือมากดรถเราเนี่ยดับเลยนะอันนี้ถือว่าอันตรายนะครับนะอ่ะมาดูด้านในกันเนี่ยครับว่ามีอะไรบ้างครับในส่วนพวงมาลัยผู้ชมครับนะฮะอันนี้เป็นพวงมาลัยทรง3ก้านนะครับ multifunction อยู่ทางด้านซ้ายนะครับแต่ยังไม่มี cruise control มาให้นะฮะดีไซน์สวยครับวัสดุของหนังนะครับเป็นหนังยูรีเทนนะครับปรับพวงมาลัยได้ปรับลงปรับขึ้นปรับใกล้ปรับไกล4ทิศทางครบนะครับ ขออนุญาต test แต่หน่อยผู้ชม แต่ดังปกติทุกอย่างนะครับในส่วนของจอกลางผู้ชมครับจะเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นการแจ้งรอบเครื่องยนต์ครับตรงกลางนะครับจะเป็นการบอกความเร็วนะครับด้านขวามือนะครับจะเป็นการบอกเปอร์เซ็นต์น้ำมันนะครับอุณหภูมิด้านนอกนะครับรวมไปถึงกิโลเมตรนะคันนี้มาอยู่ที่ประมาณ 97,000 กิโลนะครับถือว่าไม่ได้เยอะนะเมื่อเทียบกับปีนะครับนะเดี๋ยวเรานะครับมาลองเร่งเครื่องกันหน่อยฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับเครื่องยนต์ต่างๆนะครับเดินนิ่งๆสะดุดไม่มีสะดุดใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้เป็นท่อเดิมนะครับอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับนะส่วนต่อไปครับจอกลางตรงนี้นะครับเป็นแบบคลาสสิกอยู่นะฮะแต่สามารถเชื่อมต่อกับระบบของบลูทูธได้นะครับต่อมือถือผ่านบลูทูธได้แต่ยังไม่มีจออยากได้จอพี่บอกผมเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ test เสียงกันลุ้นกันจะเป็นข่าวไหมคุณผู้ชม ประมาณนี้ครับไม่ใช่ข่าวแต่ก็เกือบเป็นข่าวเนาะ <laughs> นะฮะอ่ะส่วนต่อไปครับระบบแอร์ของเขานะครับเป็นแอร์ manual นะครับ test แรงลมหน่อยครับ โอเคนะครับลมฉ่ำคุณผู้ชมครับแรงลมออกแรงนะไอเย็นต่างๆชัดเจนนะครับนะหน้ากากแอร์สวยๆนะครับขยับมาทางด้านล่างครับเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบ CVT นะครับเข้าได้ชิดๆเลย นะฮะไม่มีสะดุด ได้ทั้งสิ้นครับครบทุกเกียร์ นะครับเบรกมือเป็น manual คุณผู้ชม นะฮะสวยๆพร้อมใช้งานครับด้านบนหน้ากากแอร์ผมชอบมากนะครับไม่มีหน้ากากแอร์เนี่ยครบๆนี่ครับไม่มีฟันหลอนะ สวยๆเลยนะครับนะอ่ะคอนโซลกลางคุณผู้ชมครับคอนโซลกลางของเขานะครับวัสดุเป็นพลาสติก ABS ครับยังไม่ใช่ soft touch นะฮะแต่อยากให้ดูความงามครับไม่มีในส่วนของริ้วรอยนะฮะรอยแตกรอยงาอันนี้คือไม่มีนะครับกระจกคุณผู้ชมครับกระจกนะครับเป็นแบบตัดแสงนะฮะแต่เป็นแบบ manual ยังไม่ auto นะ แจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะครับส่วนของม่านบังแดดครับซ้ายขวา ทางฝั่งขวามีกระจกมาให้นะครับฝั่งซ้ายไม่มีแต่ไม่มีไฟมาให้นะครับ อ่ะไฟเก๋งส่องแมปซ้ายขวาติดแยกกันชัดเจนผ้าหลังคาสวยนะครับกระจกออโต้บานคนขับครับบานอื่นเป็นปรับไฟฟ้าเฉยๆนะฮะก็ถือว่าครบในระดับหนึ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปนั่งเบาะแถว2กันดูครับผู้ชมครับว่า feeling ความกว้างขวางจะเป็นประมาณไหนครับผู้ชมครับเดี๋ยวเรามานั่งแถว2กันดูดีกว่าครับมาดูความกว้างขวางของเขากันนะฮะว่าเป็นประมาณไหนนะครับ อึ๊บโอเคผมมีส่วนสูงที่175คุณผู้ชมนะฮะ legroom อุ้ยโอเคเลยเหลือนะครับ headroom โอเคไม่ได้แย่ครับ1กำปั้นนะรถแฮชแบ็กธรรมดาครับต้องเป็นท้ายตัดนิดหนึ่งนะฮะความกว้างโอเคเลยนะครับวัสดุเบาะของเขานะครับเป็นเบาะผ้าติดตั้งในส่วนของ ISOFIX ได้นะครับ ขยับนั่งตรงกลางสิ โอเคตรงกลางนั่งได้อยู่ครับแต่ไม่มีหมอนรองคอตรงกลางมาแจ้งให้ทราบไปก่อนนะครับเดินทางไกลอาจจะเหนื่อยล้าได้นะฮะถ้าเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยครับสักประมาณ3ชั่วโมง4ชั่วโมงเนี่ยอาจจะเหนื่อยล้าได้ถ้าเกิดเดินทางใกล้ๆครับครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งไปได้ครับอุ้ยโอเคเลยนะครับแล้วความอเนกประสงค์ของแจ๊สผมชอบส่วนตัวก็คือพับเบาะแบบนี้ได้คุณผู้ชม เขาพับเรียบเนียนแบบนี้ได้เลยนะครับเป็น60ต่อ40เอ้ยเป็น70 30ครับขออภัยนะครับ70 30นะก็คือมันกว้างมากนะครับผมเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตนะคุณผู้ชมเขาใส่มอไซค์ทั้งคันไปหลังรถแจ๊สเลย ซึ่งมันบ้าบอมากนะครับเดี๋ยวผมพับไปดูอีกอันหนึ่งนะ เมื่อเราพับคุณผู้ชมครับ มันจะกว้างแบบนี้เลยส่วนตัวโอเคมากนะครับซึ่งมีรถแฮชแบ็กไม่กี่รุ่นในท้องตลาดเนาะ ที่จะพับและเรียบเนียนแบบนี้นะครับนะ เดี๋ยวเรานะครับไปสรุปราคา rate ผ่อนโปรโมชั่นกันครับเป็นไงครับผู้ชมครับกับ Jazz GK ที่ผมนำมาเสนอวันนี้นะครับค่อนข้างครบนะครับทุกซอกทุกมุมภายในภายนอกห้องเครื่องนะครับซึ่งราคาของเขาครับราคาพิเศษนะครับอยู่เพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับในเรทผ่อนคุณผู้ชมครับเอาผ่อนเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วทางเรามีบริการจะส่งรถได้ทั่วไทยครับเซ็นไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านนะครับยินดีดูแลลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะครับอยากได้อะไรเพิ่มเติมครับด้านล่างได้เลยครับ add ไลน์ไปที่ YT Regent นะครับหรือเบอร์ติดต่อด้านล่างครับ 0894588661 นะครับผมเจนะครับและทีมงานทุกท่านพร้อมดูแลลูกค้าทุกคนแน่นอนนะครับโชว์รูมของเรานะครับตั้งอยู่บริเวณกรุงเทพมหานครราชพฤกษ์ตลิ่งชันนะครับเปิดทำการทุกวันตั้งแต่8:30 นถึง 5:30 นนะครับแวะมาดูรถก่อนได้มาลองขับขี่ก่อนได้นะครับหากชอบคลิปในนี้ครับรบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไปด้วยนะครับไว้เจอคลิปถัดไปครับวันนี้ผมเจขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ